สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆ ค่ะ วันนี้เด็กๆ ได้ทำการทดลองเรื่องการวัดปริมาณของแข็งที่ละลายได้ในน้ำหวาน 8 ชนิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ มีน้ำหวานชนิดไหนบ้างคะ
น้ำส้มแฟนต้า น้ำเขียวแฟนต้า น้ำสไปรท์น้ำโค้ก น้ำแดงแฟนต้า มินิเมดองุ่นแดง มินิเมดองุ่นขาว มินิเมดส้ม
โอเคนะคะ ทั้งหมด 8 ชนิดนี้นะคะปริมาณของแข็งที่ละลายได้ในน้ำหวานชนิดไหนคะที่มีปริมาณสูงที่สุด
น้ำเขียวและน้ำแดง
แฟนต้าใช่ไหมคะ มีปริมาณเท่าไหร่คะ
14 องศาบริก
ค่ะงั้นก็แสดงว่าน้ำเขียวและน้ำแดงแฟนต้ามีความหวานสูงที่สุดใน 8 ชนิดที่เราวัดใช่ไหมคะ และใน 8 ชนิดที่เราวัดนี้น้ำหวานชนิดไหนคะที่มีปริมาณของแข็งที่ละลายได้น้อยที่สุด
น้ำโค้ก
น้ำโค้กนะคะ มีอยู่เท่าไหร่คะ
10.5 องศาบริก
โอเค แล้วเราได้ทำการวัดชานมเย็นของร้านอเมซอนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีความหวานเท่าไหร่คะ
11 องศาบริก
ค่ะ โอเค ซึ่งในการทดลองของเรานี้เราได้ทำการทดลองทั้งหมดกี่ซ้ำคะ
สองค่ะ
สองซ้ำ โดยเราทำการทดลองครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 แล้วมาหาค่าเฉลี่ย หาค่าเฉลี่ยโดยวิธีไหนคะ
เอาปริมาณของสารที่ละลายได้มาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวน
โอเค ถูกต้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ